สวัสดีค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ เสี่ยบอยมาอีกแล้วค่ะวันนี้เนาะเสี่ยบอย ดังมากเลยนะคะ ทั่วโลกนะคะ เสี่ยบอยค่ะ
ไม่เดี๋ยวของลุงพลคืออะไร
ของลุงพลเนี่ยคือคอหมูย่าง
เอาคอหมูย่าง
คอหมูย่างเป็นเกรดพรีเมียมของหมูเลยนะพรีเมียมเลยนะนี่ เกรดพรีเมียมเลยนะนี่
โอ้ยหนาวเลยหนาวเลย
พรีเมียม
พี่จิมไม่ต้องส่องนะพี่จิม
อร่อยอร่อยอร่อยเนื้อตัวนี้นะ
ใครเส้น
ว้าว
ไม่ได้ โอ้มันจะ
พี่จิมมี่อย่าส่องนะพี่จิมอย่าส่องนะ
คุณลุงพลเนี่ยไปเราอยู่ฝุ่นรถไถ
โอ้เอามาขายยังไงยุ่งแบบผมไม่ได้ขายจ้าเทื่อเนี่ยแพง
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
มันกับราคาสูงนะแคบโลเกือบ300ได้เดี๋ยว
มันเป็นส่วนของอันไหน
มันเป็นส่วนไหนของมัน
มันเป็นหมกคอมันอย่างนี้
เอาลงสมมติว่าเราดังไฟติดไฟแดงเรียบร้อย
แม่ไฟแดง
คอสมมติว่าคนอีกตรงไหนชี้ให้หน่อยนี่คนแบบนี้คล้ายๆ
มันอมบองสันมันนะ
นี่เหรอตรงนี้เหรอโอ้ตรงนี้
แคบได้เนี่ย มาขายอยู่มันพอได้ขายมันราคามันสูงนะ แต่ว่า
พอมานาน
เพิ่นได้คุยกับลุงพลบอกว่า
น่ากินอยู่เนาะ
ยาก
ตรงนี้
ถ้าคอแห้งๆแบบลุงจิมนะไม่น่า
แต่เพิ่นก็ใจบุญนะเพิ่นสั่งมา5 โลแต่บริษัทเขาเอามาให้6 โล
โอ้
โลกว่าอันนี้เพิ่นผมก็เลยบอกคนว่าโอ๊ย มันเหลืออยู่ลำโลเอาไว้มันก็แจมมันไม่ได้ขายเนาะมันราคามันสูงเพิ่นก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวผมโอนเพิ่มให้อีกมันว่า
เป็นทั้งหมด
6 โลกว่าได้ดิ ลุงวสันต์ก็เลยเอาให้ นี่แหละ เพิ่นจะได้ซิมเนี่ยแซ่บจะได้เนี่ยนี่มันนุ่ม
อันนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเมนูอะไรเด็ดสุดเลย
ย่างนะครับ ย่างอย่างเดียวเลยแค่ทำน้ำจิ้มจะอร่อยเลย
เราเพียบเลยอ่ะ
ไม่กลัวเยอะค่ะ
แล้วน้ำจิ้มแถมให้ไหมคะ
น้ำจิ้มนี่มีครับผมขาย
จิ้มไม่มี
อ๋อ
แต่เราเนี่ยเยอะแยะ
ให้ลุงพลอวยพรวันเกิดให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เจ้าก็ยังไปหาเพิ่นที่แบบคนอ่ะ
ใส่
คนทั้งคุณ
แม่เพิ่นอยากให้ผมมอบให้กับลุงพล
รับแทนซะ
บอก
รับแทนได้ไหม
รับแทนรับแทนพ่อ
ผมก็นึกว่าลุงพลอยู่
พ่อมารับแทนเลย พ่อมารับแทนเลย
บอกลุงพลที่เพิ่นเรียก
พ่อ
แม่น
พ่อนิ่มพ่อนิ่ม พ่อนิ่มรับแทนเลยอาวุโส เดี๋ยวให้ อดีตพ่อนิ่มเอ้ยอดีต
FC ของไอ ช่องมานาสตอรี่เพิ่นเห็นอยู่นั่นแหละ
อันนี้ FC มานา
ใช่ใช่ FC
เข้าไปยืนด้วย
สตอรี่
พ่อเขาด้วยพ่อด้วยพ่อด้วยมันจะหนาแน่น ไม่
พี่มาเนี่ย
สาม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 มันหนาแน่น
FC พี่มา
เอา
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้
ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คุณวสันต์ทางชลบุรี
หมดกัดบอก
มันจะเป็นตัวแทนของลุงพลแล้วกัน
เป็นตัวแทนของลุงพลเนาะลุงพลประเทศงานอยู่เพิ่นมาบ่ได้เอาบ่เป็นหยังซะนะครับผม พ่อผู้ใหญ่เพิ่นรับแทนเนาะ
ครับ
เอาไว้พรมันเกิดเพิ่นเด้อเด้อ
ก็ขอให้คุณวสันต์นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายนะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาครับขอบคุณครับขอบคุณ
ก็เป็นเจ้าภาพช้างสองโขลง
สองโขลง
แล้วก็อันนี้ให้กับลุงพลครับผม
อันนี้คุณมอบให้กับ
สองโคงนั้นช่างพงใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้ช่างพงกับแม่มาต่อย
ใช่แล้วช่างพงเพิ่นไปใส่
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวหนูเอิญผัวหนูมาเอาเอง
โอ้ยพ่อบ้านเพิ่นพ่อบ้านยังไงก็บ่ได้
ไกลอยู่ไกลขับรถไถอยู่
เรียกก่อนเรียกก่อน
รับแทนเลยรับแทน
โอ้คนขับรถไถ
โอ้เพิ่นขับรถไถไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้แม่บ้านเพิ่นรับแทน
รับแทน
ได้อยู่เนาะอันนี้เอาลงได้อยู่เนาะบ่เป็นหยังเนาะ
อุ้ยแล้วไม่ได้
โอเค
อันนี้ส่วนตัวช่างพงเลย
เสียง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 
เสียงเสียง
เอากล้องหนูลงมา
เพิ่นเอามาให้สองอันก็ต้องตั้งสองอันรับไหวอยู่บ่
หนูก็รับไหว
ผมถ่ายไม่ได้อะ
ก้ามายกช่วยแม่หน่อย
เอาให้แม่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอา
นะคะ ขอบคุณคุณวสันต์นะคะ
พ่อไปผมถ่ายบ่ได้ผมถ่ายแล้วติดแน่นอน
ขอบคุณคุณวสันต์นะคะสำหรับช้างเชือกนี้เนาะ
ขอบคุณนะคะคุณวสันต์เนาะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
แนะนำไม่ต้องถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเบียร์น่ะ ไม่ได้เห็นหรอก
ไหนดูดิทำไมโทรศัพท์ต้องแช่แข็งไว้อะแช่ถังนี้นี่นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อแม่เด้อนี่ตรงนั้นไม่มี
ครับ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 โอ้ยเพิ่นก็
ขอบคุณเช่นกันนะคะโอ้บรรยากาศก็ดีดีนะ เหมือนกับ
น้ำแข็งกับน้ำไม่มี
บรรยากาศร้อนเกินเนาะเราก็ค่ะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะพรุ่งนี้ดูเหมือนบรรยากาศดูเหมือนฝนจะตกเนาะใจดีใจดีเอา คอหมูย่างมาให้ลุงพลนะคะเป็นวันเกิดของคุณวสันต์เนาะวันเกิดคุณวสันต์ก็เลย ซื้อมาฝากลุงพลป้าแตนนะคะเป็น FC ของมานาสตอรี่นะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ปังๆเด้อค่ะได้กินคอหมูย่างนะคะวันนี้คอหมูย่างนี่ก็จะอร่อยมากเลยนะคะว่าเป็นเนื้อที่ราคาสูงเนาะเป็นเนื้อหมูที่ราคาสูงนะคะ ก็เลยจะมีราคาแพงก็ไม่มีคนซื้อเนาะมี FC นะคะสั่งมาให้นะคะประมาณ6 โลกว่าเนาะ ก็คงจะได้ชิมรสแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็จะเป็นแม่แม่ก็จะเป็นแม่ครัวกันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องแม่บุญถินโกกอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาชมคลิปสั้นดูโฆษณาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมฝากด้วยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะตอนนี้ จะมีคอหมูย่างนะคะมาให้ย่างกันอีกแล้วนะคะคงจะกินเป็นอาหารเย็นหรือว่าอาหารเที่ยงก็ยังไม่รู้เลยเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณวสันต์เนาะจากช่อง มานาสตอรี่นะคะเนาะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้อยู่ดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่ให้นะคะยูทูบเบอร์ได้อยู่ได้กินกันเนาะตอนนี้อยู่ที่นี่ชุมชนยูทูบเบอร์เราก็ มีอยู่มีกินกันหลายอย่างเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอฝากด้วยนะคะ ฝาก ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ FC ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ มีหลายช่องค่ะ วันนี้ก็มีหลายช่องนะคะ จะเดินทางมาด้วยกันอีกเนาะยังไม่ถึงนะคะ คงจะยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณยังไม่เที่ยงเนาะ เราก็อยู่ม่อๆแม่ๆนะคะ เสาไฟฟ้าก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสี่ต้นนะคะ ข้างนอกนะคะ มีต้นที่5นะคะ อยู่ที่ บ่อน้ำสร้างนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอให้นะคะ คุณ วสันต์เนาะอยู่ดีมีความสุขนะคะที่ ให้คอหมูย่างนะคะ เราก็จะได้ทำกินกันนะคะ เรายูทูบเบอร์ของเราก็จะได้ชิมรสชาตินะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ